สวัสดีค่ะ
네, สวัสดีครับ
ก็ก็ก็เพิ่งกลับมาด้วยแล้วก็เอ่อเราเอ่อต้อง recovery ร่างกายต้องต้องดีมากๆ ต้องการเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยคือคำดงเนมตอนแรกก็เอ่อให้ให้ให้พักก่อน เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย แต่ว่าเอ่อก็ที่ได้ลงไปก็ โอเค
돌아온
ต้องขอบคุณทางเอ่อทางทางฮุนไดมาก ๆ เลยที่ที่จัดการเรื่องทุกอย่างให้ก็ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ <laughs> เอ่อก็ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็จะแข็งแกร่งแล้วก็สู้ต่อไป
네, 매일매일
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าคนที่อยู่เมืองไทยนะคะก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้มันมันช่วยทำให้หนูมีแรงผลักดันที่จะสู้ต่อไปค่ะ ก็ต้องแบบต้องต้องทำตัว